สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลีก็อยู่ที่หน้าอุทยาน Benjasiri นะคะ หน้า BTS พร้อมพงษ์ทางออกที่ 6 นะคะ ก็อยู่ข้างๆ เอ็มโพเรียมนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับเอ็มควอเทียนะคะ ตอนนี้เนี่ยโปเกมอนก็ย้าย map ใหม่กันแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้เนี่ยสุดที่รักของเจหลีนะคะ หรือว่าลีน่าจังเนี่ย หรือว่า Jynx นะคะ หรือลูจูล่าอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ ที่ใส่ชุดราตรีสีชมพูแดงๆเนี่ยทำหน้าแบ๊วๆใสๆแล้วก็เต้นท่าอย่างเงี้ย นางมาอยู่ที่นี่แล้ว เจหลีก็เลยอยากจะมาดูว่านางมาอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเจอกี่ตัวเจอง่ายเจอยากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะไป ก็บรรยากาศคนเขามาออกกำลังกายกัน เราก็ใส่ชุดเดินห้างมาเดินคืออะไร มาจับโปเกมอนนั่นไงแหล่ง อู่ข้าวอู่น้ำ มาม่าน้ำเครื่องดื่ม วันนี้เข็ดน้ำมาตอนเย็นๆ ไม่อยากตากแดดแล้วอ่ะเหมือนคราวไปสวนลุม โห นี่เขามาวิ่งกันเหรอเนี่ยทำไมถือมือถือแล้วก็ก้มหน้ากัน ที่นี่คนเยอะค่ะ สว่าง แล้วคนก็ล้วนมาออกกำลังกายกัน แล้วก็มาจับโปเกมอน ตอนนี้ก็ยังไม่เจอค่ะ มาถึงแลนด์มาร์คของสวนนี้ ถ้าใครที่วิ่งผ่านหน้าถนนสุขุมวิทนะคะ ก็จะเจอ แล้วตอนนี้ก็เจอแล้ว เอาแล้ว นั่นไง อยู่ไหนอะ จิ้มหน่อย ไหนอะ พอถามว่าอยู่ไหนล่ะ ใช่ไหมคะ ก็จะมีเพื่อนๆนะคะ ชาวแฟนเพจของเจหลีนะ เข้ามาบอกว่าอันนี้ใช้ดีใช้ได้ไม่ต้องล็อกอิน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนวะ ตะกี้เอานิ้วจิ้มไปมั่วๆ เราน่าจะอยู่ตรงประมาณริมถนนแถวๆอย่างเงี้ย แต่นางอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราจะลองเดินกันไปดูว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่หลอกกันนะเป่า ออกเดินออกเดินเสาเสริมไม่ปกไม่ปั่นนะยิง ถ้าไปทางนู้นก็ต้องเป็นน่าจะเป็นประมาณเสานู้นอะ ไม่ใช่เสานี้ เสานู้น เสาที่มีซากุระฟุ้งฟิ้ง
จับปูจ๋าอยู่
นั่นๆเขาจับปูจ๋ากันด้วย อย่าผวนนะ เดินถือมือถือกันพลิ้วเลยไหนว่าคนมาวิ่งกันวะ ระหว่างเดินมานะคะ เราก็เจอโปเกมอนนะ ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย ใครรู้ชื่อนี่ช่วยบอกทีเถอะ นี่สระน้ำข้างๆ เฮ้ยเขายังนี่มัน ไม่ใช่เวลาเคารพธงชาตินี่ทำไมคนเขาหยุดยืนกันนิ่งๆ เขายืนทำอะไรกัน ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีเสาซากุระฟุ้งฟริ้ง
เจอแล้วเจอ
นั่นไงมาแล้ว เย่ แบ๊วๆใสๆน่ารัก ดุด้วยดุด้วย วันนี้ก็จะเป็นเพลงขับกล่อมด้วยเพลงไทยเก๊กนะคะ เราก็จะไม่ใช้เพลงโปเกมอนนะ นี่ตัวแรกเลย ได้ที่นี่นี่เอง มีบอกพิกัดไหมคลองเตยเหนือกรุงเทพ เย่ มันเหมือนจะเกิดแบบเรื่อยๆอ่ะ เพราะจากที่เช็คก่อนมานี่เกิดเรื่อยๆเลย
เจอไม่ได้รู้
ตรงไหนมินิริว
ตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงไหน
ตรงที่เราอยู่
ทำไมเจ้ไม่มี
รอแป๊บนึง ไปตรงที่เรานั่ง
ไหนอ่ะ ไหนวะ เฮ้ย อยู่ใต้เสานี้จริงด้วย นี่ แคปส่งชาวเพจแป๊บ โอเค
เจอหินนี่ต่อ
มันดุอ่ะ มันกระโดดใหญ่เลย
ไปในน้ำเลยนะ แต่มันไม่เห็นมี
เย่ ตัวอะไรอ่ะ Geodude อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะฉันอ่านเงี้ย เย่
อ๋อ ต้องจับ แต่ 800
โอ้โหสามสาวซากุระฟุ้งฟิ้งที่นี่คนรวยเยอะนะเนี่ย
他就讲，他讲说，
ใช่วินเดอร์มัน
哎，我那。
GPS ดีดเราไปไกลมาก เฮ้ย คนนี้คนรวยอ่ะ บริจาคสามเสาเลยป่ะเนี่ย โอ้โห สุดยอด ใครวะเนี่ย วินเดอร์มัน สามเสาคนเดียวเลยอ่ะ นี่ผู้ได้รับอานิสงส์รวมทั้งเราด้วย นั่งรอ รอวนไป พอรอเสร็จแล้วใช่ไหม เช็ค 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 ก็ใช้เว็บนะคะ ก็เข้าจากเว็บเนี่ย ที่เพื่อนให้มา ตอนนี้ยังไม่เจออะไร รอก่อน ทุ่ม 42 นางเพิ่งโผล่มา อยู่ไหนวะ มีไหม นั่นไง เจอแล้ว พี่ต้องเดินอ่ะปะเดิน
อะไร
มันอยู่ตรง มันบอกว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะ ต้องเดินเข้าไปลึกๆอีกอ่ะ
ตรงสามเสาแล้วนะ
GPS โคตรดีดอ่ะ นี่คนอื่นเขาก็เริ่มเดินกันแล้ว คนเดินกันเพียบเลย เทรนเนอร์สะพายเป้เดินแซงไปแล้ว
อันนี้ก่อนนี้น่าชังช่างแม่ง นี่ตะโกนไปปีศาจป่า เจอมินิริว
เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรแวบๆเอ้ยมินิริว
มินิริว
เดี๋ยวแคปชั่วส่ง ชาวเพจก่อน ได้เปล่า แต่คนไปมุงกันอยู่นู่นหมดเลยนะ คนไปมุงอยู่นู่นกันหมด อันนี้จับได้ละ ไปต่อ อยู่ตรงนู้นแน่เลยอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แต่คนเขาไปยืนกระจุกหยุดกันอยู่ตรงนู้น ตรงข้างๆสนามตะกร้อ คนเขาเยอะ มายังไม่ใช่โหเสียงโผล่มาให้ตกใจ
อันนี้ไว้เกิดไปดูร่างเอาไป
ไหนงี้ นั่นไง โอ้มาแล้ว ได้ไหม ไม่เจอเหรอ รับ ทำท่าเหมือนโกฟุตบอลแต่หน้าตามันไม่ได้เลย อ้วนบอลระเบิด โอนอ่ะ ร้องเป็นช้างไทยไปได้ เออทำได้อย่างนี้สิ ได้อีกหนึ่งตัว เฮ้ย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  โกดักจ้ะ
อืม
เก๋ๆ อ้าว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  เย่หนึ่งตัว นี่ส่วนนี้โอเคนะ work เชียว ลีน่าจังตัวหนึ่ง Dratini 2ตัว แล้วก็ลีน่าจัง ไซดักล่าง2ก็สรุปนะคะเพื่อนๆที่วันนี้มาจับตัวลีน่าจังนะคะ หรือว่า Jynx นั่นเองนะ ก็ มาจับตั้งแต่ทุ่ม 15นะคะ เริ่มจับได้ตัวแรกนะ แล้วก็พอ รอไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็มี Dratini มา2ตัว แล้วก็ได้ลีน่าจังอีกตัวหนึ่งใช้เวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าลีน่าจังตัวที่2เนี่ยมันออกมาแล้วก็จับได้เนี่ยตาม capture ที่ cap ไว้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณทุ่ม 46 1 ทุ่ม 46ก็คือครึ่งชั่วโมงพอดีอ่ะครึ่งชั่วโมงพอดีได้ลีน่าจัง2ตัวมินิริว2ตัวโกดักตัวหนึ่งถ้ายังไงนะคะที่นี่นะคะก็อยู่ใกล้นะคะอยู่ใจกลางเมืองนะอยู่ในใจกลางเมืองเดินทางง่ายนะคะใกล้รถไฟฟ้า BTS นะคะสถานีพร้อมพงษ์ลงปุ๊บเนี่ยประตูที่6เข้ามาเข้าสวนนะคะแล้วก็เดินได้เลยแล้วก็จะมี3เสาโปเกสต็อป3หรือ4เหมือนจะมี4เสาเนาะ4เสาโปเกสต็อปนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะแล้วก็มีแหล่งน้ำใหญ่มากนะคะก็ใครที่แบบว่าอยากจะมาจับโปเกมอนนะคะตัวที่แบบว่าชื่นชอบนะอย่างลีน่าจังแบบที่เจลีชื่นชอบนะหรือว่าอยากจะหามินิริวนะคะก็เหมาะมากเลยสำหรับการมาที่นี่ค่ะสำหรับรีวิวนี้นะคะก็คงจะเป็นรีวิวแค่สั้นๆแค่นี้นะคะส่วนใครเนี่ยที่อยากคุยกับหลีนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจนะคะ Hello Star Pavielin นะคะหรือว่า search ว่า Pavielin ก็เจอแล้วนะคะแล้วพบกันนะคะทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube นะคะใน YouTube นี่อาจจะมีคลิปอะไรที่บอกว่าเป็นคลิปทั่วๆไปที่ไม่ใช่โปเกมอนบ้างเพื่อนๆก็อย่ารำคาญกันนะคะก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามค่ะแล้วก็จะขอบคุณมากๆนะคะถ้าเกิดชื่นชอบแล้วก็แชร์ค่ะ